วันนี้ผมจะขอพาไปดำดิ่งกับหนังพล็อตเรื่องแปลกๆ ที่รับรองว่า คุณจะ เดาไม่ถูกเลยว่ามันจะไปทางไหนต่อ
Is there a reason why you're asking? You know, maybe you had a recommendation.
และจะทำให้คุณต้องเก็บไปคิดต่ออีกนานเลยครับ Enemy ปี สองพันสิบสาม ล่าตัวตนคนสองเงา ลองจินตนาการดูนะครับ ชีวิตของคุณกำลังดำเนินไปเรื่อยๆ จืดชืดเหนื่อยๆ คุณเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ดูเหมือนจะหมด passion ในทุกสิ่ง ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณดันไปเช่าหนังมาดู แล้วจู่ๆสายตาของคุณก็ไปสะดุดเข้ากับนักแสดงคนหนึ่ง คนที่หน้าตาเหมือนคุณอย่างกับแกะ ไม่ใช่แค่หน้าตานะครับ แต่ทุกอย่าง ท่าทาง บุคลิก การพูดจาเหมือนกันไปหมดทุกระเบียดนิ้ว แต่เขาไม่ใช่คุณ จากจุดนั้นแหละครับ โลกที่เคยน่าเบื่อของคุณก็เริ่มพลิกผัน ความสงสัยมันกัดกินใจ คุณจะทำยังไงล่ะครับ เมื่อจู่ๆก็เจอคนที่เหมือนคุณทุกอย่าง แต่คุณก็ไม่รู้จักเขามาก่อนเลยแม้แต่น้อย นี่คือจุดเริ่มต้นของความลึกลับที่ชวนให้ขนลุก หนังจะค่อยๆ พาเราไปสำรวจความสัมพันธ์อันแปลกประหลาดนี้ ความคล้ายคลึงที่น่าขนลุกนำไปสู่การเผชิญหน้าที่จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล คำถามคือ เขาคือใคร ทำไมถึงเหมือนคุณขนาดนั้น และจริงๆ แล้ว คุณคือใครกันแน่ หนังเรื่องนี้ไม่ได้มาพร้อมกับคำตอบง่ายๆนะครับ มันจะค่อยๆ เล่นกับความคิดของคุณ ปั่นป่วนความรู้สึก และทำให้คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณเห็น คุณจะรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ และคำใบ้ที่ซับซ้อน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับตอนจบที่จะทำให้คุณอ้าปากค้าง และต้องกลับไปย้อนดูใหม่ตั้งแต่ต้น เพื่อไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ ถ้าคุณชอบหนังที่ท้าทายความคิด ชอบความลึกลับ และไม่กลัวที่จะถูกปั่นหัว Enemy คือหนังที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ไปหามาดูกัน แล้วมาบอกผมหน่อยนะครับว่า คุณรู้สึกยังไงกับตอนจบของมัน และนี่คือทฤษฎีสมคบคิด Enemy สองพันสิบสาม เนื้อหาบางส่วนอาจมีการสปอย ทฤษฎีที่คิดว่าหนังคือการต่อสู้ทางจิตวิทยาของชายคนหนึ่ง กับอัตตาที่ถูกกดทับ และความปรารถนาที่ซ่อนเร้น ในเรื่อง Enemy เราเห็น Jake Gyllenhaal รับบทเป็น Adam อาจารย์มหาวิทยาลัยที่แสนจะจืดชืด และ Anthony นักแสดงที่ดูมีชีวิตชีวาและเจ้าชู้ ซึ่งทั้งคู่หน้าตาเหมือนกันเปี๊ยะ ทฤษฎีสมคบคิดของผมคือ Anthony ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงในฐานะบุคคลภายนอก แต่เขาคืออีกด้านหนึ่งของอดัม หรือก็คืออัตตาที่ถูกกดทับ และความปรารถนาที่อดัมพยายามจะซ่อนเร้นเอาไว้ครับ เหตุผลและสัญลักษณ์ที่น่าสนใจ ความคล้ายคลึงที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครในเรื่องที่ดูเหมือนจะแปลกใจว่ามีคนสองคนหน้าตาเหมือนกันเปี๊ยะขนาดนี้ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าไม่มีใครเห็นความเหมือนนี้จริง ๆ นอกจากอดัมเอง เพราะคนอื่นมองเห็นเพียงอดัมในแง่มุมต่างๆ กันไปครับ ชีวิตที่แตกต่างสุดขั้ว อดัมเป็นคนเคร่งครัด จืดชืด มีชีวิตที่ราบเรียบกับแฟนเก่า แอนโทนีเป็นคนที่มีเสน่ห์ เจ้าชู้ แตกต่างกันสุดขั้ว สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความอยากที่อดัมไม่กล้าแสดงออก หรืออาจเป็นตัวแทนของชีวิตที่อดัมปรารถนาแต่ไม่กล้าเป็นครับ แมงมุม แมงมุมในหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่พันธนาการ หรือความกลัวต่อพันธะ โดยเฉพาะกับผู้หญิง สังเกตไหมครับว่า แมงมุมตัวใหญ่ ๆ มักจะปรากฏขึ้นเมื่ออดัมต้องเผชิญหน้ากับประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือเมื่อความปรารถนาที่ถูกกดทับกำลังคุกคามชีวิตที่เป็นอยู่ของเขา แมงมุมอาจเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เข้ามาผูกมัด หรือความรับผิดชอบที่อดัมกลัว หรืออาจเป็นกับดักที่อดัมสร้างขึ้นมาเองในจิตใจ เพื่อหลีกหนีจากความเป็นจริงบางอย่างครับ การสลับบทบาทและการปะทะกัน เมื่ออดัมพยายามจะเผชิญหน้ากับแอนโทนีหรืออีกด้านหนึ่งของตัวเอง มันคือการที่จิตใต้สำนึกกำลังพยายามจะรวมตัว หรือเอาชนะกันและกัน การสลับเสื้อผ้า หรือการใช้ชีวิตของอีกคน ก็คือการที่อดัมพยายามจะทดลอง หรือยอมรับด้านเดิม หรือด้านที่เขาปฏิเสธในตัวเองครับ ฉากจบที่คาดไม่ถึง ฉากจบที่หลายคนงงงันนั้นอาจไม่ใช่ฉากที่เป็นจริงในโลกภายนอก แต่เป็นฉากที่สะท้อนถึงผลลัพธ์ของการต่อสู้ทางจิตใจของอดัม การที่เขาเห็นแมงมุมตัวใหญ่ในห้องนอนนั้น คือการที่เขาเผชิญหน้ากับความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของเขาในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความกลัวการผูกมัด ความปรารถนาที่ควบคุมไม่ได้
Film, there's a lot of imagery that has to do with uh, tarantulas.
หรือตัวตนที่ แท้จริงของเขาเองครับ สรุปคือ
The movie starts out with a tarantula scene.
Enemy อาจไม่ใช่ เรื่องราวของคนสองคนที่หน้าตาเหมือน
More than halfway through the movie, we get this amazing shot of a giant tarantula roaming the city.
กัน แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ จิตใจที่ซับซ้อนของชายคนหนึ่ง ที่กำลังต่อสู้กับความขัดแย้ง
There's another part that is uh, really unsettling of a woman peering through a hallway, and as she gets
ภายในตัวเอง ระหว่าง ชีวิตที่ถูกกด ทับ กับความปรารถนาอันรุนแรงที่เขาพยายามจะเก็บซ่อนเอาไว้
notice that her head is the head of a tarantula.
และแมงมุมเหล่านั้นคือภาพ สะท้อนของความกลัว
None of these things are actually happening.
และ ความกังวลที่คอยพันธนาการเขาอยู่เสมอครับ
This repeated random imagery of tarantulas is a metaphor for something else, uh, which is pretty cool because all over YouTube you can find a lot of theories.
นี่เป็นเพียงหนึ่งในทฤษฎีที่ สามารถตีความหนัง เรื่องนี้ได้นะครับ หนังเรื่องนี้เปิด กว้างให้ตีความ ได้หลายแบบจริง ๆ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ
The theory that sounds the most accurate to me and makes the most sense for the movie is
ลองกลับไปดูอีก ครั้ง แล้วคุณอาจจะเห็นอะไรที่ แตกต่างออกไปก็ได้ครับ
there is a lot of imagery that has to do with
หนังเรื่องนี้เราให้หนังที่ควรดู
tarantulas.
คิดเห็นอย่างไร
Movie starts out with a tarantula scene.
บอกเรามา ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลย
More than halfway through the movie, we get this amazing shot of a giant
ครับ สวัสดี ครับ